ยิ้มไม่สวยเลยค่ะ ฟันเรามันเหมือนมันเหยินแล้วก็มันห่างเราแบบคือเราเป็นคนชอบยิ้มเป็นคนสนุกแต่ว่าไม่มั่นใจค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อณัฐนิตาจันจริงค่ะ ฟันเรามันเหมือนมันเหยินแล้วก็มันห่างเราแบบคือเราเป็นคนชอบยิ้มเป็นคนสนุกแต่ว่าไม่มั่นใจค่ะ พอดีอ่า search หาใน Facebook อะค่ะ แล้วก็ขึ้นมา แล้วก็แบบโทรเข้าไปเพื่อนัดปรึกษากับหมออะค่ะ แนะนำทุกอย่างว่าต้องทำอย่างนี้อย่างนี้นะ หลังจากนี้อะไรเงี้ยค่ะ พูดเพราะค่ะ โดยเฉพาะการพูดเพราะคือชอบมากค่ะ ตั้งแต่บริการเปิดประตูเข้ามาเลยค่ะ สถานที่สะอาดดีนะคะ การเดินทางสะดวกมากเลยค่ะ ลงจาก บี ที เอส แล้วก็เดินเข้ามาได้เลยค่ะ เปลี่ยนแปลงค่ะ ยิ้มมั่นใจเลยค่ะ <laughs> ดีมากๆเลยค่ะ เพราะว่าตอนที่เราไปจัดเราก็ไม่ได้คาดหวังแบบว่าจะดีมากๆ ขอแค่แบบมันยิ้มสวยก็พออะไรเงี้ยค่ะ มันดีมากจริงค่ะ ลองมาที่คลินิกนี้ดูไหมคะ ลองมาปรึกษาดูก่อนค่ะ เผื่อชอบ คิดว่าที่นี่น่าจะตอบโจทย์ของหลายๆคน ค่ะ